มาเลยไปตามมาเลย วีสวยนะน้องโบสวยบ้างสวยป่ะสวยนะ สวยป่ะอืม
เอ๊ะ
สวยป่ะ
ไปหมดเลยใช่ไหมคะ จะมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยก็ผิด ก็จับผิดกองเชียร์จากกล้วย ช่วยไปคอมเมนต์แห้ง ช่วยไปเป็นกำลังใจ ช่วยกันดันช่องให้ช่องเหล่านี้หน่อยสร้างประโยชน์ให้กับกล้วย โอ้โห เอฟ ซี แต่ละคนก็ชอบอยู่บางคนชอบของฟรีอยู่แล้วใครจะไม่ไปแล้วกล้วยพูดขนาดนี้ ทุกทีไม่มีใครคอมเมนต์ ทีนี้ก็ไปมีไปคนคอมเมนต์แล้วเพราะได้ของกำนันคุณจะมีรายชื่อ random มาทันทีเลยค่ะ มันจะมีรายชื่อ random ขึ้นมาทันทีว่าคุณเนี่ยมีการลงทะเบียนทะเบียนอะไรคะทุกคน ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วไม่น่าเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ อ่านะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปแล้วค่ะ ดิฉันเท่าที่ฉันฟังดูนะคะ ฉันไม่เคยเจอเลยฉันอยู่มาตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เป็นระยะเวลาสี่ปี สี่ปีเราไม่เคยเจอเรามาเห็นณจุดจุดนี้เลยค่ะ มีการไป support นะคะ ถ้าเขาเรียกว่าเป็นวงแหวนก็ไปเป็นวงแหวนค่ะท่านผู้ชมนะคะ เอ๊ะดิฉันก็ไม่เคยเห็นยายแตนมันทำอย่างนั้นนะคะ มันจะให้เราว่ายังไงคะ เอ๊ะไม่เห็นยายแตนอะทีนี้ทุกคน มีวันหนึ่งเนี่ยนะคะ เด็กหญิงกล้วยเนี่ยนะคะ ได้ไปคอมเมนต์นะคะยังช่องช่องหนึ่งนะคะ นะคะชื่อว่าช่องน้องโบ ยู เอส เอ เลิศไหมคะท่านผู้ชม ไปคอมเมนต์อยู่ช่องโบ ยู เอส เอ นี่ค่ะ ไปคอมเมนต์ว่ายังไงนะคะท่านผู้ชม เอ้ยเขาไปคอมเมนต์ว่ายังไงนะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยซิเขาไปคอมเมนต์ว่าอย่างไร คือมีผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันไว้นะคะนะคะรู้สึกเหตุอันนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าทางด้านอดีตของใครคนหนึ่งเนี่ยนะคะได้มีทางด้านของผู้ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น มาช่วยในการที่จะพยุงชีวิตของใครคนหนึ่งเนาะและจากนั้นมาก็มีการตั้งร้านค้าเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีแอดมินเข้าไปไปช่วยในการขายของ จนมีช่องยูยูทูบเบอร์ช่องนี้นะคะนะคะ ซึ่งซึ่งที่ระบุเนี่ยนะคะชื่อว่าน้องอันแฟมิลี่เนี่ยนะคะไปคอมเมนต์ยังช่อง YouTube ชื่อบูโบ ยู เอส เอ โดยผู้ที่คอมเมนต์ใช้ชื่อว่าตึ๊ดๆเนี่ยนะคะ ลงคอมเมนต์ว่าเอาผู้หญิงแอดมินเข้าบ้าน อยู่กันสองต่อสองเพื่อนหนูนะคะไปให้อาหารแพะเขาเห็นเห็นไหมคะนะคะซึ่งเมื่อผู้แจ้งได้อ่านนะคะและได้เห็นถ้อยคำดังกล่าวแล้วเกิดความไม่สบายใจเห็นไหมแสดงว่ามันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะที่มีการไปพาดพิงถึงว่าบุคคลคนนี้ไปอยู่กับทีมแอดมินถึงสองต่อสองนะคะแล้วมีคนเห็นใช่ไหมคะอ่ะเหตุการณ์ตรงนี้เกิดเกิดจากเหตุการณ์ของเอ่อของช่องโบ ยู เอส เอ ทีนี้ทางด้านของผู้แจ้งนะคะผู้แจ้ง ทางด้านของคุณยานบันตรายนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่มีเจ้าไหนแล้วค่ะนะคะ ไม่มีเจ้าไหนแล้ว เอาไปบอกว่าข้อความตรงนี้เป็นเท็จค่ะไหนบอกอ่านหนังสือไม่เป็นแล้วจะไปทำอย่างนี้ได้อย่างไร ฉันก็ไม่เข้าใจว่าบันตรายเนี่ย บันตรายเนี่ยสงสัยอยู่ฝรั่งเศสมานานจนไม่ได้กลับเมืองไทยจนไม่รู้เลยว่า คนที่เขาอ่านหนังสือไม่เป็นเขาไม่มีสิทธิ์แจ้งความเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะให้คนอื่นอ่านคอมเมนต์ให้เขาฟังแม้แต่ตำรวจเนี่ยนะคะเขาก็แจ้งความเท็จเนี่ยนะคะตำรวจเขาก็ต้องบอกแล้วว่าคนข้างๆของคุณที่อ่านให้คุณฟังมันผิดถูกไหมแต่อันนี้มันไม่ผิดอันนี้มันตรงตัวตำรวจเขาถึงรับรับอะไรคะทุกคนรับลงบันทึกประจำวันให้ไงคะตามพยานหลักฐานที่เห็น บันตรายก็จะไปบิดผ้าตากสมัยนี้เขาไม่ใช้วิธีการบิดผ้าตากกันนะเขาใช้เครื่องซักผ้าถูกไหมคะนี่แหละอย่างน้อยอย่างบันตรายนี่ก็ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยเมางงงงไปหมดเลยไปหาว่าเนี่ยพ่อเขาอ่านหนังสือไม่เป็นอ่านหนังสือไม่เป็นปุ๊บเดี๋ยวจะไปแจ้งเอ่อจะไปแจ้งลงบันทึกประจำวันได้อย่างไร อ้าว คนอ่านหนังสือไม่เป็น ถ้าถูกถ้าถ้าสมมุติว่าคนอ่านหนังสือไม่เป็นเนี่ยนะคะ ถูกละเมิดถูกอะไรคะถูกหมิ่นประมาทถูกดูหมิ่นให้อยู่ซื่อๆเหรอคะ ให้อยู่ซื่อๆติ้งสิคะ
แล้วตัวคุณล่ะคะ ไอ้นาทีหมิ่นประมาทคุณด่าคุณสารพัดสารเพ แล้วก็เหยียดหยามเพศของคุณทำไมคุณไม่ออกมาปกป้องตัวของคุณเองบ้างล่ะคะ ฮะคุณจันสีในวันที่คุณโดนไอ้นาทีด่านะคะทำไมคุณไม่ลุกขึ้นมาปกป้องตัวของคุณเองคะศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงของเราอ่ะทำไมคุณไม่ปกป้องลูกศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงของตัวเองล่ะคะ คุณปล่อยให้มันเหยียดหยามเพศของคุณได้ยังไงคะ ฮะ <coughs> เออ <coughs> ตัวคุณเองยังไม่ออกมาปกป้องตัวของคุณเองในวันที่มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งด่าและเหยียดหยามเพศของคุณดูถูกสารพัดสารเพว่าคุณเป็นกะหรี่คะหีอย่างนั้นอย่างนี้ไปโดนเยอะจนหีบานหีบวมหุ้ยแต่ละพันสารเพเลยทำไมไม่ออกมาปกป้องตัวเองบ้างล่ะคะ ฮะ ถูกไหม คุณยังไม่ปกป้องตัวคุณเองเลยคนอื่นเขามา save ตัวคุณเนี่ยคุณย้อนกลับไปดูซิว่าช่องไหนที่ save คุณบ้าง ช่องไหนที่ save คุณบ้าง หนึ่งก็คือช่องอีโบเนี่ยไปได้ไปดูได้เลยนะย้อนดูได้เลย ที่เขียนว่า save จันสีอ่ะ ที่โดนไอ้ผู้ชายตัวหนึ่งด่า แต่ตัวเองไม่ save ตัวเองเลยโอ้ save คนผิดเหรอ โบนะถ้ารู้อย่างนี้นะไม่น่า save เลยอะ save คนผิดน่ะอืมโบ save คนผิดน่ะ ไม่น่าเลยอะไม่น่าไป save เลย ตัวเขายังไม่ save ตัวเองเลย ผู้ชายด่าขนาดนี้ก็แสดงว่าความจริงเหรอเป็นความจริงใช่ไหม ฮะเขาด่าขนาดเนี้ยยังไม่เจ็บปวดยังไม่ทุกข์ทรมานยังไม่สนใจเลย ไม่เป็นไรค่ะด่าได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลยอืมมันเป็นความจริงค่ะรับได้รับได้รับได้ นั่งดีๆค่ะเขาเห็นรูโบอีกแล้วอุ้ยนั่งดีแล้วนะเนี่ย เห็นอีกแล้วเหรอ อุ้ยนี่ขนาดโบเอานั่งเอาขาพับเพียบแล้วนะเนี่ย
แม่น้อยนอนเพิ่งตื่นเนี่ย กี่โมงกี่ยามว่าเพิ่งตื่นนอนเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไปหู้หยังหัวสีเขา
สีขาวเชอรี่ด้วย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าตั้งมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้ละนา
ดีเด้อคอยหูดอยู่ เยอะ
โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 หู สิบ
โอ้โห ข้างหลัง
โอ้โหเอวอะ
เซ็กซี่มาก เบิ่งสิบเด้อฮะเทียลืมรูด
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา
ขาวบ่พ่อขาดหอดบอกดาก
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้เพราะคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้ละนา ขอบคุณนะคะ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมห ดสิบลืมหูสิบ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 โอ้ ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 
แม่นหยังแม่นหยัง